แจ้งอสม.ด่วนที่สุดนะครับวันสุดท้ายแล้ว สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ ขยายเวลารอบพิเศษวันสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้องครับสำหรับ การเปิดรับสมัครอสม.บุตรอสม.เข้าศึกษาหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลซึ่งคุณสมบัติมีดังต่อไปนี้นะครับ เป็นอสม.อายุ 18-50 ปีหรือว่าบุตรอสม.อายุ 16-50 ปี จบการศึกษาชั้นม.6 ขึ้นไปนะครับหรือว่าเทียบเท่าก็ได้นะครับ ไม่มีระยะเวลาในการปฏิบัติงานเป็นอสม.แล้วนะครับ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตรนะครับซึ่งหมอชาติก็ทราบมาว่า ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องการเรียนนะครับจำนวนเงิน ประมาณ 45,000 บาทเป็นการออกค่าใช้จ่ายให้ จาก ทางรัฐบาลนะครับ สำหรับเรื่อง ค่าครองชีพอื่น เราจ่ายเองนะครับเช่นค่าอาหารค่าเดินทางค่าที่พักเป็นต้นนะครับ รีบเลยนะครับ ยื่นขอรับใบแสดงความจำนงสมัครได้ที่รพ.สต.ที่ตนสังกัดอยู่นะครับ สำหรับเรื่องการเรียนนะครับหมอชาติก็ได้ข่าวมาว่า เรียน 3 เดือน ฝึกงาน 9 เดือนนะครับเรียน 3 เดือน เรียนเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็ฝึกงานที่ หน่วยบริการใกล้บ้านนะครับจำนวน 9 เดือน นะครับน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับพี่น้องครับ รับสมัครรอบพิเศษนะครับ สำหรับ ที่ว่างที่นั่งที่เรียนที่เหลือนะครับ ถึงวันที่ 6 มิถุนายนนี้นะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่ 02-193-7000 ต่อ 18711 อย่าลืมนะครับวันสุดท้ายแล้วรีบสมัครด่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นอสม.หรือว่าบุตรอสม.นะครับเรียนหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02-193-7000 ต่อ 18711 นะครับอย่าลืมนะครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันด้วยนะครับขยายเวลารอบพิเศษโอกาสพิเศษมาถึงแล้ว วันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้นะครับ 6 มิถุนายน 2565 นะครับ สงสัยประการใดก็โทรนะครับ 02-193-7000 ต่อ 18711 ก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ